สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับร้านจรรยาค้าไม้อยุธยาสาขาเดียวนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะเขตติดต่ออำเภอบางบาลอยุธยานะครับ ก็ตามคำขอหน่อยนะครับพอดีมีลูกค้าขอให้รีวิวบ้านหลังนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับขนาด 3.5 เมตรนะครับคูณ 6 เมตรนะฮะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับมีชั้นลอยวัสดุโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับฝาผนังเนี่ยทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะครับ ภายในก็เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดพื้นเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดตัวหนาเหมือนกันและปูทับด้วยแผ่นไม้ลามิเนตนะครับอลูมิเนียมเป็นงาน custom นะฮะเอาช่างมาติดตั้งที่นี่ พร้อมระบบไฟฟ้าภายในนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ห้องน้ำด้วยนะครับหลังคาเป็น single roof นำเข้านะครับตัวแท้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอีกทีนะครับพอดีมีลูกค้าขอมา ด้านนี้เป็นบันไดกว้างๆนะครับใต้ถุนผมปิดให้เรียบร้อยนะครับจริงๆแล้วใต้ถุนเนี่ยเก็บของได้ผมทำช่องสวิตเอาไว้ให้ด้านหลังบ้านนะครับ ก็หลังนี้เดี๋ยวกำลังจะไปจัดส่งแล้วล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จากพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ย 3.7 เมตร ค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วก็ มีมุ้งลวดให้ทุกจุดนะครับอลูมิเนียมพวกนี้เกรดพอเป็นงานที่เราเอามาตัดหน้างานเนี่ยเพราะฉะนั้น fitting ดีมากครับพวกนี้ผมรับประกันด้วยนะฮะ ก่อนเสีย อะไรเสียรางเลื่อนตกปิดเปิดไม่ได้น้ำเข้าบอกผมครับผมรับประกันฮะเดี๋ยวจัดการให้ ให้เด็กจัดการให้นะแต่พวกนี้พอเป็นงานทำที่นี่ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ สุขภัณฑ์ห้องน้ำเป็นของ American Standard นะฮะอุปกรณ์มาตรฐานห้องน้ำเนี่ยผมทำให้เสร็จเลยชักโครกอ่างล้างหน้าฝักบัวนะครับพัดลมดูดอากาศ บานกระทุ้งก็มีมุ้งลวดด้วย วงกบเป็นไม้นะครับตัวนี้ บานก็เป็นบานไม้นะครับเป็นบานไม้เต็งนะฮะไม้เก่าแบบเดียวกับที่ผมใช้ทำบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นบันไดขึ้น ชั้นลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปยืนข้างบนให้ดูนะครับเดี๋ยวตากล้องไปยืนถ่ายตรงนู้นนะฮะ เนี่ยครับ ส่วนสูงของผมเนี่ย167 เซนนะฮะก็ต้องก้มๆหน่อยข้างบนเนี่ยมันเหมาะกับขึ้นมานอนนะครับหรือว่าเก็บของนะฮะ ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าถ้าจะยืนจะอะไรอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ จะมาใช้ชีวิตประจำวันอาจจะไม่ค่อยสะดวกแต่สะดวกกับนอนนะฮะหรืออาจจะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการจะไปทำบ้านพักชั่วคราวหรือไปทำรีสอร์ทได้อยู่นะฮะ ก็ อ๋อลืมบอกภายในผนังนี่มีฉนวนเก็บเสียงกันความร้อนให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ช่วยเรื่องอุณหภูมิบ้านเราได้อย่างดีเลยครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อมาได้ทางช่องทางการติดต่อที่ผมลงเอาไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ